มาจ้ะ เปิดฉากมางัดเลย มาพ่อพี่น้องจะพามา หาเก็บเห็ดหูหนู เก็บเห็ดหูหนูไปขายก็ได้ มึงแน่พุ่นน่ะ หาเก็บเห็ดหูหนู โอ้ยแต่ละดอกนี่พุ่น อือหือ ไปขายเพื่อนสาวเวียดนามจ้ะ สปริงโลกก็ห้อยเขาเจ้าวันนี้แล้ว หมู่ที่ทำงานสร้างบอกเดี๋ยวกัน โอ้ยงัดมวนอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ เทิงพี่ ยังว่า ยายสุวรรณเพิ่นจะมาเก็บสันแล้ว นะ มืดครึ้มเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปากกินลูกอม ที่จริงมันก็ว่าในมืดดีดอก ฝนมันตกสันแล้ว เลยเป็นช่วงนี้ ไป พาไปเล่นมืออื่นโอ้ย แป๊บเดียวจ้าพุ่น แต่ลายอยู่ ไม่เกี่ยวหัว ออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดอิโนกิออกแล้ว กำลังสวยเลย เอาไปแกง หรือไปใส่ทอดไข่กับแซ่บเด้อจ้ะเด้อโอ้ย กิ่งแหวนจะดิดขุมตา โอ้ย ลื่นดีขนาดเด้อเห็ดอันนี้ ยังแต่ฝนตกใส่นี่ว่าต้องยากเลยล่ะว่าต้องผ่า ดอกนิดหน่อยเพิ่น หาต่อจ้ะ โอ้กล่องเกี่ยวไหมจะมันเห็ดเอียงพอดอก เปื่อยถิ่มอยู่พุ่น เปื่อยถิ่ม พี่ นะ ว่าติโต แม่นเห็ดเอียงเกิดเป็นกูโอ๊บ พุ่นนะ เอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เห็ดอิโนกิกับเห็ดนางรม โอ้ย นางรมดอกหน่อย เห็ดนางรม กำลังเกิด สวยงามนะจ๊ะเนะ บอกขามันขึ้นมาจะเอาตั้งแต่ดอก ยังบ่เปื่อนกัน แน่นอนกำลังเกิดอีกอยู่บน ทางพี่ดอกบางไงนึงนี่ โตเต็มที่ ดอกน้อยๆ นี่เอาแต่ดอกมัน แขวนไว้เดี๋ยว เกิดขึ้นมาอีกโอ้ย ผม เห็ดนางรมก็จนว่าเปื่อยหมดแล้วเบิ่งเนี่ย โอ้ย เล่มเอานิดหน่อยก็เล่มเอาพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ อันนี้เอาไว้ปล่อยไว้ เฮ็ดเมื่อกี้กำลังขึ้นไปปล่อยไว้ปล่อยไว้ ยังมาเก็บพร้อมกัน <laughs> ปล่อยไปได้ไปจ้ะ ไปหาต่อ เฮ็ดอันนี้จ้ะมึงเนี่ยนี่ พุ่นน่ะ จะงัดขึ้นมาพุ่นน่ะ จักว่าหอมว่าคิวล่ะ ตัวคล้ายๆกับเห็ดเอียงก็ละจ้ะเขาเอิ้น เห็ดเอียงก็ละ เห็ดหอม <laughs> สีมันหรอกจ้ะ สีคล้ายๆกับเห็ดหอมเนาะ กลุ่มอยู่เว้ย บ่ายสามโมงสี่สิบ มืดแล้ว ช่วงนี้ไม่ต้องไปหาเก็บเอียงดอกจ้ะ อันนี้ก็มืดแล้ว จักเสร็จยัง เลิกงานออกจากหน้างานมาก็มืดแหละ มืดตั้งแต่วันนี้ออกอยู่พุ่น จับปลา ปลาปลาปลา ปลาเฮ็ด มึงละบาน ให้พี่สร้างมาเป็น โอ้ย เบิ่งแล้วนะจ๊ะพุ่นน่ะ เป็นช่องามขนาด อือเบิ่งแล้วเนี่ย ช่อบักไงเนาะจ้ะเนาะ กำลังขึ้นซาบลาบอยู่จ้ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เป็นลืบเป็นลืบอยู่ข้างล่าง โอ้ย ถ้าอีกจักพุ่นน่ะ เต็มสับลาบอยู่พุ่น ถ้าอีกจักอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะ จังมาเบิ่งใหม่เนาะพุ่น เฮ้ย กลับแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องมืดค่ำแล้ว จะไปเก็บไอ้ หญ้ามาเราจะไปตกแต่งไอ้ ไอ้จานของไอ้ จัดไฟของไอ้ ยูเลเกชน บ้านเฮาก็ไปเอิ้นกระทงเนาะ ที่ทาง DENMARK เขาก็จัดอีกแบบหนึ่งพาเข้าบ้านแล้วจ้ะ ออฟฟิศกะ
Han er rigtig, han er.
ผัด เห็ดผัดผัก อืม
Det jeg står og lover lige at stå og sætte sig.
อืม